ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาอ่าน ไพ่นะคะ ในหัวข้อระดับความหัวแข็งของคุณนะคะ ว่าระดับความหัวแข็งของคุณเนี่ยนะคะ อยู่ในระดับไหนนะคะ เออ มันมีทั้งหัวแข็งหัวนุ่มหัวอ่อนใช่ไหมเนาะ คุณอยู่ในระหว่างเนี้ย คุณอยู่ในเลเวลเนี่ยไหนกันแน่นะคะ ก็มาลองให้ไพ่นะคะ ลอง ให้ไพ่ทำนายดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งอ้อก็จะ มี การ์ดที่เป็นการเยียวยาด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยอะไรที่มันมากเกินไปอะไรบางสถานการณ์อะไรที่มันควรจะปรับควรจะ ไพ่อาจจะออกมาเตือนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ระดับความดวงแข็ง เฮ้ย ระดับความดวงแข็งสิ <laughs> ไม่ใช่หัวแข็ง ระดับความดวงแข็งของคุณนะคะ พร้อมกับ อ่าสิ่งที่ต้องระวังนะคะ โอเค ไม่ให้คุณประมาทนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อนๆก็มีกองไพ่ให้เลือกสีกองไพ่สีแม่สีนะคะ ไพ่แม่สีมี Grey นะคะ Indigo Auburn แล้วก็ Plum นะคะ โอ้โห เป็นสีสาย dark ทั้งหมดเลยนะคะ สี dark ทั้งหมดนะคะ เอาละเพื่อนๆจะเลือกกองไหนนะคะ แล้วมาดูกันนะจ๊ะ มาค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ Grey นะคะ ซึ่งก็เพิ่งออกไปนะคะ มาอีกแล้วนะคะ เออ มันเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมมาบ่อยจังเลยนะ Grey นะ Learn to scan your body นะคะ อาจจะ ช่วงนี้เนาะ โควิดนะเนาะ ให้ใส่ใจดูแลสุขภาพ ใส่ใจ เรื่องของ ร่างกายของคุณนะคะ ดูมันบ่อยๆนะคะ ว่า เออ มันจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่าประมาทอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ดูไพ่จิตวิญญาณสิ โอ้โห โอ้โห คุณ สวอนมาเลย อืม ไพ่พระแม่กาลี กามาฟกาลี อืม อืม ระดับความหัวแข็งของคุณนะ มันเหมือนกับคุณเป็นคนที่ถามว่าหัวแข็งไหม ถามว่าดวงแข็งไหม <laughs> ทำไมฉันต้องสับสนคำว่าดวงแข็ง หัวแข็งคะ อ้าว ดวงแข็งไหมนะคะ อยากจะบอกว่าคุณเนี่ยนะคะ มี มีดวงที่ค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะคะ มีคนคอยคุ้มครองคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจึงรู้สึกว่า เฮ้ย เวลามีคนคุ้มครองคุณเนี่ย คุณก็จะไม่กลัวที่จะ อ่า เสี่ยงนะคะ เออ ประมาณเนี้ย เออ มันไพ่เนี่ยดูคุณ เนี่ยนะคะ เหมือนคุณปิยารู้นะคะ ว่าเออควรจะเสี่ยงตอนไหนอะไรยังไง คือไม่ได้ว่า อ่าเสี่ยงแบบที่ ไม่ได้ดูลู่ทางไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะคุณมาดูกันต่อนะคะ Precipitating Enlightenment Guilt นะคะ อืม เออ คือดวงคุณแข็งเลยแหละ จากที่เมื่อกี้นะบางคนน่ะ แข็งจนถึงแข็งมากนะคะ คือดวงแข็งมากๆนะคะ เออ แบบ แล้วบางคนน่ะถึงขั้นแบบว่า มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าคือจะมีเซนส์ด้วยนะว่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ คุณนะคะ คุณจะมีเซนส์นะคะ ดังนั้นทำให้คุณเนี่ยนะคะ หลีกเลี่ยงเหตุการณ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ได้นะคะ โอ้คุณ เออ ดวงแข็งจริงๆนะ เนี่ย ดวงแข็งนะ เพราะคุณนะคะมีเซนส์นะคะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ อ่า เซนส์ตัวเองเนี่ย อันนี้ก็ไม่แน่นะคะ ซึ่งการที่คุณเนี่ยนะคะ จะ เขาเรียกว่าสื่อสารหรือมีเซนส์ที่มันชัดเจนได้เนี่ยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ อ่า สภาวะจิตของคุณด้วยนะ ไพ่มันขึ้นมาเนี่ย อ้อก็เลยต้องอ่าน สภาวะจิตของคุณด้วยนะคะว่า อ่า ถ้าจิตของคุณมันเคลียร์ มันแจ่มใส อยู่ high vibration เนี่ย นะคะ เอาเรียกเอาง่ายๆว่าจิตมัน จิตมันโอเคนะคะ คุณก็จะสื่อสารนะคะ คือสื่อสารกับ divine สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะส่ง message มา เตือนคุณได้นะคะ เนี่ยนะคะ แต่ นะคะ ไพ่มันขึ้นมานะคะ เนี่ย กามาออฟกาลีนะ คือ มันคุณควรระวังในเรื่องของเขาเรียกว่าตัณหารักโลภโกรธหลงนะคะ ให้มากนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นสิ่งที่คุณนะคะควรจะ อ่าระมัดระวังนะคะ เพราะ มันจะเป็นการบดบังนะคะ ญาณหยั่งรู้หรือลางสังหรณ์ของคุณได้นะคะ เออ แล้วมันทำให้แบบว่า คือพอคุณเหมือนกับ สูญเสียเซนส์ในเรื่องนั้นนะคะ มันก็ทำให้คุณเนี่ยความดวงแข็งของคุณเนี่ยลดลงนะคะ นะ มาดูต่อนะคะ Shadow of Light บอกอะไรกับคุณอีกนะคะ อืม Silver Mermaid นะคะ Your sensuality is beautiful นั่น แสดงว่ากองนี้น่ะ มีเสน่ห์มากนะคะ เออ มีความมีเสน่ห์มาก แล้วก็มันจะอ่าคุณนะคะ เพื่อนๆในกองเนี่ย เหมือนจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มากๆนะคะ ดังนั้นนะคะ พยายามนะคะ อย่า อย่า อย่าไปยุ่ง ยุ่งเกี่ยวในเรื่องที่ผิดนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามนะคะ เรายังไงก็หนีพ้นไม่พ้นกรรมนะคะ Violet Angel นะคะ Breaking Dawn นะคะ อืม ก็ Dress of Alchemy นะคะ Release Your Power นะคะ ดังนั้นนะคะ มีอยู่ อ่า คุณนะคะ มีญาณอย่างรู้ลางสังหรณ์ที่เฉียบคมมากๆนะคะ ความหัวแข็งคุณก็ ขึ้นสูงปรี๊ดไปตามระดับนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณนะคะ โดนกิเลสตัณหานะคะ เออ มาบังตา บังสมอง บังญาณอย่างรู้ไว้นะคะ เมื่อนั้นนะคะ ความหัวแข็งของคุณนะคะ ก็จะอ่อนลงนะคะ ดังนั้นให้ระวัง ในเรื่องนี้นะคะ ไพ่มันบอกมานะคะ ก็น่าจะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ที่อ่านได้นะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ บางทีอ้อก็จะอ่านนอกลู่นอกทางด้วยนะคะ ตามที่อ้อ อ่า เห็นในไพ่นะคะ เป็นเอ็กซ์ตร้าให้คุณนั่นแหละ เนี่ย คือบางคนเพื่อนๆบางคนน่ะ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ดึงดูดที่สูงมากนะคะ เนี่ย สูงมาก ซึ่ง ซึ่ง มันเหมือนกับการที่คุณเป็นอย่างนี้ บางทีคุณก็ไม่ตั้งใจนะ แต่ว่า มันอาจจะนำพาอะไรไม่ดีมาสู่คุณได้นะคะ นี่เป็นข้อควรระวังด้วยนะคะ ไพ่มัน ขึ้นมานะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เฮ้ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เพื่อนๆเลือกได้ไพ่ Indigo นะคะ น้องสีม่วงนะคะ Indigo คืออะไรคะ Improve your vision นะคะ เออ ทำไมต้อง improve your vision ด้วยนะ อืม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ระดับความดวงแข็งของคุณ อืม มีความเชื่อมโยงกันอยู่นะเนี่ย กูนาตันติ กูนามา อืม มันเหมือนกับคุณ มันเหมือนกับความดวงแข็งของคุณนะคะ มัน อ่า เขาเรียกว่า เรียกว่า อยู่ในกฎแห่งกรรมดีกว่านะ คือบางคนมันมันหลากหลายมากอะค่ะ ในกองเนี้ย อ้อจะนิยามคำว่าดวงแข็งของคุณยังไง มันเหมือนกับ คุณเหมือนจะเป็นจะตายนะหลายครั้งนะ แต่ก็ไม่ตายว่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ตายนะคะ เออ จะมีอะไรแบบถึงคาดมีอะไรเรื่องที่มันแบบ อ่า คอขาดบาดตายหรือเรื่องที่มันสมมุติว่าคุณทำงานใช่ไหม มันจะล่มแล้วอะโปรเจกต์จะล่มนะหรือคุณจะล้มละลายแล้ว แต่ก็อยู่ๆก็ฟื้นคืนมานะคะ หรือบางคนอาจจะล่ม คือ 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 มันล้มเหลวไปเลย แต่ แต่มันก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมออะคุณ เออ มันก็เลยเป็นนิยามของความดวงแข็งที่แปลกๆมากๆสำหรับคุณนะคะ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แบตจะหมด มาต่อค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลย <laughs> ฉันต้องพูดว่ายังไงดีคะ ล้มแล้วลุกดวงแข็งไหม เออ ก็ยังไม่ตายนะ ก็ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อ เออ อะ ดวงแข็งประมาณนี้ ไม่เหมือนกองที่หนึ่งนะ กองที่หนึ่งเขาจะมีเซนส์นะคะ ทำให้เขาเนี่ยรอดพ้นจาก อ่า วิกฤตชีวิต วิกฤตต่างๆได้นะคะ แต่ของคุณเนี่ยนะคะ <laughs> มันเป็นความล้มลุกคลุกคลาน แต่คุณก็จะลุกขึ้นได้เสมอนะคะ นะ ซึ่งไพ่ใบนี้มันออกมาเนี่ย improve your vision เนี่ย อ้อคิดว่า มันการที่คุณเจออะไรแบบนี้ มันทำให้คุณเนี่ยนะคะ เรียนรู้นะคะ ทักษะอะไรบางอย่างนะคะ เพิ่มขึ้นแต่ละรอบที่คุณแบบว่าล้มลุกล้มลุกเนี่ยนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีกไหม Gratitude insecurity expansion นั่นเห็นไหม ใช่จริงๆนะคะ เพราะคือถามว่าคุณ คุณตอนแรกคุณล้มแล้วลุกแล้วคุณก็อันนี้นะ แต่ว่าพอคุณล้มแล้วลุกแล้วคุณเข้าใจสัจธรรมชีวิตว่ะ เข้าใจสัจธรรมชีวิตนะคะ คุณเข้าใจสัจธรรมชีวิตอะคุณ คือมัน มัน มัน powerful มากๆนะกองเนี้ยนะ แล้วคุณก็จะรับรู้นะคะว่า อ่า คุณจะรู้เลยนะว่าการล้มแล้วลุกเนี่ย เออ มันก็เป็นแบบนี้แหละชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เออ แล้วคุณก็ขอบคุณ แล้วขอบคุณสิ่งที่มาช่วยคุณ ขอบคุณที่ทำให้สิ่งที่มันแบบ คือทำให้คุณมา มาถึงจุดนี้ได้อะค่ะ คือคุณแบบมองเริ่มมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ นะ แล้ว นะคะไพ่ใบนี้นะคะ มันออกมาบอกว่าหลังจากนั้นนะคะ เหมือนกับเวรกรรมซาตานหรืออะไรต่างๆที่สิ่งไม่ดีเนี่ย มันจะเข้ามาในใจของคุณยากยิ่งขึ้นนะคะ นะคะ คุณจะรู้สึกว่า ยิ่งคุณมีอุปสรรคล้มแล้วลุกเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะมีความกล้าหาญทางวิญญาณมากขึ้นนะคะ เออ จนคุณเรียนรู้ถึงเรื่องอ่า อ่ากำเนิดการคงอยู่นะคะ กำเนิดการคงอยู่แล้วก็การดับดับ ดับศูนย์ไปนะคะ แล้วก็วนมาใหม่ก็กำเนิด เพราะคุณรู้แล้วว่านะคะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นการบ่งบอกถึง อ่าการกำเนิดการรักษาการคงอยู่แล้วก็การดับศูนย์แล้วก็มันก็มาเกิดใหม่แบบนี้ นะคะ ซึ่งคุณนะคะก็จะมีความเข้าใจ อ่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ คือมัน วนเกิดเป็นวัฏจักรเพื่อให้คุณนะคะ ได้ แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ทำการแผ่ขยาย สิ่งต่างๆนะคะ แผ่ขยายนะคะ แสงในตัวคุณนะคะ บางทีนะคะ คุณอาจจะเป็น light worker ก็ได้นะคะตัวเนี้ย นะกลุ่ม light worker อาจจะอยู่ในกลุ่มคนที่เลือกไพ่ใบนี้ด้วยนะคะนะคะ มันเป็นเหมือนกับ inspiration แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นแล้วคุณไม่ใช่ว่าคุณล้มแล้วลุกแบบว่า แบบ ไม่มีคน support นะ เนี่ยเป็นแผนของ ดี วาย ด้วยนะคะ ที่ที่ที่กำหนดให้คุณได้มาเรียนรู้อะไรประมาณนี้นะสำหรับบางคนนะคะ นะ ดูต่อมีอะไรอีก อืม Fairy of Green World The natural world needs you Snow Angel The signs are with you already Angel the Lost Mortals Transitions to the Spirit Realm นะคะ อืม น่ะ มี transition เนี่ย เป็นการยืนยันเลยว่าการที่คุณนะคะ เกิดดับเกิดดับเนี่ยตลอดเนี่ยนะคะ เป็นการเปลี่ยนถ่ายพลังงานของคุณไปสู่ higher vibration ที่มัน สูงขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ ซึ่ง พอคุณเริ่มชินแล้วใช่ไหมคุณก็จะเริ่มรู้แล้ว ว่าเฮ้ยมันจะเกิดวัฏจักรอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย นะ ดังนั้นนะคะวัฏจักรมันจะมาอีกแล้วอะไรเงี้ยคุณก็จะเริ่มเตรียมตัวแล้วก็ เตรียมพร้อมแล้วก็เหมือนกับทำใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยคุณน่าจะเป็น light worker จริงๆด้วย The Natural World needs you นะคะ อืม นะคะเหมือนกับการที่คุณนะคะมีชะตาชีวิตแบบนี้มัน inspire คนอื่นนะคะมันเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น เขาแบบลุกขึ้นสู้ต่อไปนะคะประมาณนี้นะคะความดวงแข็งของคุณ ฉันก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกนะคะล้มแล้วลุกขึ้นมาเสมอก็คงจะดวงแข็งใช่ไหม มากด้วยนะ ฆ่าไม่ตายเอาเป็นประมาณนี้นะคะคุณโอเคนะคะสำหรับกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี่นะคะโชคดีนะคะสู้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะเพื่อนๆเลือกได้นี้นะคะ Auburn นะคะ ground yourself นะคะเออทำความสงบหน่อยนะคะเอ๊ะทำไมถึงต้องทำความสงบนะมาดูซิ อืม ชิคกาดี ชิคาดี ธรรมาออฟกาลี อืม เหมือนจะออกมาเตือนเหมือนกันแต่ความดวงแข็งของคุณเนี่ยมัน ความคมดวงแข็งของคุณอยู่ในระดับที่ อ่าถ้าประมาทคุณก็อาจจะไปได้ง่ายนะคะมันก็ไม่ถึงกับเรียกว่าดวงแข็งนะคะเรียกว่าตามเวรตามกรรมดีกว่านะคะคุณ เออ นะ มันเรียกว่าตามเวรตามกรรมเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาจริงๆนะคะธรรมาออฟกาลีออกมากับกราวออกมาเนี่ยหมายความว่าคุณเนี่ยนะคะ ยังไม่ถึงขั้นเรียกว่ามีมีสิ่งที่เรียกว่าดวงแข็งอยู่ในจิตของคุณนะคะ ดังนั้นนะคะไพ่นะคะ ออกมาบอกให้คุณนะคะ พยายามอย่าประมาทนะคะชีวิตนี้มันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาตินะคะเกิดแก่เจ็บตายเกิดได้ทุกคนทุกเวลาไม่มีอะไรแน่นอนนะคะไม่มีอะไรยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นของเรานะคะ นะคะประมาณนี้นะคะซึ่งคุณค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบโลดโผนแบบ ไปข้างหน้าอย่างเดียวนะคะไม่ได้แบบว่าสนใจว่าเออมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยมีเงาของนี่ตามหลังมาด้วยนะคะ คุณหนีมันไม่พ้นนะเรื่องแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะ ไพ่เลยออกมาเตือน นะคะ ว่าไม่เหมือนกองที่หนึ่งกองที่สองนะ กองที่หนึ่งที่เขาจะมียันอย่างรู้ กองที่สองที่เขาจะ อ่าเป็นอ่านกฟีนิกซ์นะคะ ตายแล้วก็เกิดใหม่นะคะสำหรับคุณตายแล้วตายเลยนะ <laughs> นะสำหรับกองที่สามเนี่ยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตยืนยาวเนี่ย อย่าประมาทนะคะ มีสติหน่อยในการใช้ชีวิตในแต่ละช่วงขณะ อย่าคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ตายในตอนนี้หรอก เราไม่รู้นะคะ ว่าเราจะตายตอนไหนนะคะ มาดูกันต่อ อืม อืม มันเหมือนกับคุณยังมีกรรมดีอยู่นะ ที่คุณมาดูคลิปนี้แล้ว เหมือนกับดีวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ พยายามสื่อสารออกมา บอกให้คุณอย่าประมาทนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย นะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคะ มันมีหนทางแก้ไขอยู่สำหรับคุณนะคะ ดังนั้นนะคะ จงเปลี่ยนความคิดสมัยนะคะ เปลี่ยนความคิดใหม่ว่า ฉันไม่ตายวันนี้หรอกเนี่ยตายวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ตายได้ทุกขณะอะไรอย่างนี้ความดวงแข็งของคุณขึ้นอยู่กับสติทั้งนั้น ถ้าคุณมีสติ นะคะ ตลอดนะคะ คุณก็จะดวงแข็ง แต่ถ้าคุณไร้สติ ดวงอ่อนก็จะมานะคะ ความดวงแข็งมันก็จะไม่มีนะ Mary's Grammar is Girl Drama นั่น Powerful Energy Shift Healing from Heartache อืม อย่างแรงกองนี้ต้องการการเยียวยาอย่างแรงนะคะ คุณ คุณสามารถ อ้อเคยบอกคุณนะว่า ดวงคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้จากการกระทำ ใน ขณะปัจจุบันและก็ในขณะปัจจุบัน นะคะ ดังนั้นเนี่ยไพ่มันออกมาว่าถ้าคุณเนี่ยนะคะ อยากดวงแข็งนะคะ ตอนนี้คุณเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่ในดราม่าตามกระแสโลกอะไรไปนะคะ แต่ถ้าคุณชิปพลังนะคะ คือเนี่ยมันให้เปลี่ยนมุมมองความคิดเนี่ย เนี่ยไพ่มันออกมาเนี่ย เนี่ย นะคะ คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดเนี่ยนะคะ ชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ คือมีสตินะคะ คือไม่ประมาทนะ กองเนี้ยบอกไว้เลยว่า ต้องมีสตินะคะ นะคะ แล้วนะคะ จิตใจของคุณอ่ะ ที่มันโดนดราม่า บางทีคุณอาจจะโดนดราม่าหนัก ไม่รู้เรื่องอะไรแหละ มันทำให้คุณแบบ เหมือนกับจมอยู่ในอดีต หรือยึดติดกับปัญหานั้นๆนะคะ นะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ อืม ไม่ได้มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะ ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณนะคะ พยายามฝึกนะคะ เปลี่ยนความคิด นะคะ มันยังทันอยู่นะคะ นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกองที่สี่นะคะ เออ สีพลัมเนาะ เขาเรียกว่าอะไร ม่วงอมดำหรือม่วงอมดำนะ Overcome your challenges เอ อะไรนะ อ้าว จริงด้วย อ้าว จริงด้วย กุณดาลินีศักติ มันเหมือนกับคุณนะคะ บางทีช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเจอปัญหามากมายนะคะ มัน มันมากมาย มันรุมเร้า แล้วทีนี้ประเด็นคือ มันเข้ามาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณก็วางใจดีนะคะ มีการกล่าวตัวเองได้ดีแล้ว แต่ว่า ฐานมันก็ยังไม่มั่นคงนะคะ มัน มันต้อง มันต้องรู้สึกว่า มันต้อง อ่า แก้ไขปัญหานะคะ เอาชนะอุปสรรคไป ตลอดนะคะ มันเหนื่อยค่ะ ถามว่าคุณดวงแข็งไหม คุณดวงแข็งอยู่นะคะ คือคุณนะคะจะสามารถที่จะ ทุกอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ย มันจะทำให้ดวงคุณยิ่งแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ นะ มาดูต่อนะว่ามีอะไรอีก อืม อืม แล้วไพ่มันขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆบางคนนะ อาจจะแบบ กำลังแบบว่าใช้ชีวิตประมาทเนาะ หลงไหลในอะไรบางอย่างอยู่ ก็ขอให้คุณนะคะ ขอให้คุณนะคะ อ่า เอาสติกลับมานะคะ ไม่งั้นก็ดวงคุณนะคะ ดวงแข็งของคุณเนี่ยอาจจะดรอปลงไปได้นะคะ แต่บางคนที่เขาเนี่ยเห็นไหม ที่เขาแบบจิตเขาแบบ มีสติอยู่แล้วอ่ะ เขาจะยิ่งดวงแข็งขึ้นดังนั้นนะคะ มันจะมีหลากหลายซีนารีโอในนี้ก็คือ คุณสามารถที่จะดวงแข็งได้นะคะ นะคะ ได้ จากการมีสตินะคะ ใช้ชีวิต อันนี้ก็คือเป็นรูปของคนที่ตายแล้วนะคะ นะ จากไปโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรที่อยากจะทำเลย เขาสูญเสียช่วงเวลา ช่วงเวลาเด็กไป ดังนั้นนะคะคุณ มันพูดยากนะกองนี้นะ มันเป็นการกระทำน่ะ คือการที่คุณจะดวงแข็งน่ะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะคะ เหมือนกองที่สามนะ คือ คุณอย่าหลงระเริงในแสงสีนะคะ มันจะบดบัง อ่า การเห็นชัด สติของคุณเนี่ย นะคะ ลงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยนะคะ อ่า มีจิตที่แจ่มใสนะคะ สัญชาตญาณนะคะ จะชี้นำจะเตือนคุณอยู่แล้วนะคะ ให้ไปในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ให้คุณเนี่ยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ อ่า ก็ต่อเมื่อนะคะ คุณไม่ประมาทนะคะ กองนี้ Out trick or treat นะคะ we here Fairy of the Highlands It's time to be brave นะคะ Carnival Flower Fairy a tempting offer has a high price นั่นไง นะ การที่คุณแบบยังเขาเรียกว่า อ่า มีความแบบเฮ้ยอยากจะท่องโลก อยากผจญภัยยังรักสนุกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณ นะคะ คือโลกในตอนนี้มันไม่ได้หวานแหววอย่างที่อ่าในละครหรืออะไรนะคะ คุณไม่ต้องเบรฟกล้าหาญที่จะ ที่จะ ออกผจญโลกนะคะ คือคุณทำได้ต่อเมื่อคุณนะคะ มีความแข็งแกร่งแล้วนะคะ มีความแข็งแกร่งแล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยมี instinct แล้วคุณถึงจะทำได้นะคะ ตอนนี้นะคะ คุณดวงอ่อนไหม ถือว่ายังอ่อนเยาว์เลยล่ะ <laughs> นะคะ แล้วอ่อนต่อโลกมากด้วยนะคะ เออ นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณนะคะต้อง ต้องออกไปมีบาดแผลไปเรียนรู้บ้างนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเอาชนะทุกอุปสรรคได้นะคะ เนี่ยนะคะ บางคนนะคะอาจจะอยู่ในแบบว่าเขาเรียกว่าไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออกไปอยู่ใน safe zone หรืออะไรบางอย่าง คุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงเพราะกลัวนะคะ ความกลัวในกองนี้นะคะ ไพ่เนี่ยนะคะ มันออกมาชัดมากนะคะ มันเหมือนกับคุณไม่กล้าที่จะ อยู่คนเดียวดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะชอบไม่ชอบคุณก็จะตามน้ำเข้าไปนะคะ และอย่างที่รู้ๆกันนะคะกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะว่าเพื่อนลากไปทางไหนคุณก็ไปทางนั้น และคุณก็จะมีแนวโน้มว่าจะมีพลังงานไปทางนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ จงระวังด้วยนะคะไพ่มันออกมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คุณนะคะ คุณ ดิฉันว่าคุณนะมีสัญชาตญาณ มีสัญชาตญาณที่จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเฮ้ยไม่โอเคนะ แต่ว่าคุณไม่มีความกล้าที่จะออกมาจากดง ดง ดงของอ่า ต้น ต้นมะข้าวมะแกง <laughs> เนี่ยนะคะ ยังไม่มีความกล้าที่จะออกมานะคะ ดังนั้นกล้าที่จะออกมานะคะ รู้ว่า สิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะ โชคดีนะคะ นะ อย่าไปประมาณนั้นนะคะ เพราะว่า คุณน่ะมีดวงในการ มี ลางสังหรณ์อยู่นะคะ เพียงแต่ แต่ กระแสจิตหรือมวลรวมพลังงานมวลรวมที่คุณไปคลุกคลีอยู่เนี่ยนะคะ มันทำให้ลางสังหรณ์ของคุณไม่เฉียบคม หรืออาจจะบดบังลางสังหรณ์ของคุณ ดังนั้นนะคะ ถ้าเขาเตือนอะไรมาคุณก็อาจจะไม่ได้ยิน ดังนั้นนะคะ จะบอกว่าคุณดวงแข็งไหม มันก็แล้วแต่การที่คุณจะสื่อสารกับ อ่า จิตวิญญาณของคุณนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆกองที่สี่นะคะ โชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ